พวกเองไม่ต้องกลัวไป เดี๋ยวข้าจัดการเองอยู่ข้างหลังข้าไว้
มันมานู่นแล้วหมอ
อีผี เดี๋ยวกูจัดการมึงเอง โถไอ้นักเก่งไอ้นักดื่มไอ้นักชนไอ้นักดริงการพนันด้วยท่านเอ๋ย
มันคืออะไรอะหมอ
เขาเรียกเปิดให้ผีงง เอิงเอิง <laughs> พวกเอง จับตัวข้าไว้ เดี๋ยวกูจะปราบอีผีนี่เอง นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
หยุดก่อนทุกคน
ทุกอย่างมันเป็นความผิดของผมเอง แต่คุณน่ะเลิกอาฆาตแค้นได้แล้ว
มันหมายความว่ายังไงวะ
ก็เธอ เสียชีวิตเพราะผมเอง
คืนนั้น ผมกำลังขี่รถกลับแฟลตตามปกติ แล้วทันใดนั้นเอง
เอ็งชนมันตายเลยเหรอ
ไม่ใช่
เธอตกใจเสียงแตรรถผม จนปาท่องโก๋ติดคอ เธอเสียชีวิตเพราะผมเอง
ตั้งแต่วันนั้น เธอก็หลอกหลอนผมไม่ยอมปล่อย แถมความคาดแค้นของเธอก็อยู่ไปทั่ว ผมก็หนีความจริงไปโดยตลอด
กูจะฆ่ามึง
ผมขอโทษนะครับ หลังจากนี้ ผมจะบวชให้คุณ
เฮ้ย เองน่ะก็ให้อภัยเขาไปเถอะ เขาอุตส่าห์จะบวชให้เองตลอดชีวิตแล้วนะ
สองวันครับ
สัตว์
ในวันนั้นน่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจอยากให้คุณตาย แต่ถ้าในวันนี้ชีวิตผมคนเดียว สามารถทำให้คุณหายแค้นได้ ผมขอยกให้นะครับ ส่วนคนพวกนี้ เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย ปล่อยเขาไปเถอะนะครับ ผมจะบวชให้ ขอโทษนะครับ
ในที่สุด วิญญาณอาฆาตแค้นก็ถูกปลดปล่อยสักที ทีนี้เนี่ยพวกเราก็สบายใจแล้ว
เออ
จริงด้วยไม่มีแล้วเว้ยอีผีปาท่องโก๋อะ
จริงด้วยนะครับ
เหี้ยแล้วไง